สวัสดีค่ะ พบกับช่องครูพุด Channel นะคะ ในคลิปนี้นะคะก็มีความยินดีมากเลยนะคะ ที่จะนำทุกๆคนนะคะ เด็กๆทุกๆคนหรือผู้ที่สนใจทุกๆคนเลย มาเรียนรู้ว่าการเขียนเศษส่วนที่มีตัวส่วนเป็นตัวประกอบของ 10 100 หรือ 1,000 ในรูปทศนิยมน่ะเขาทำกันยังไงไปดูกันเลยค่ะ ลองดูตัวอย่างนะคะ อย่างเช่นกรณีนี้นะคะ ให้เขียนเศษส่วนในรูปทศนิยมนะคะ ซึ่งเราได้รู้มาแล้วว่าการจะเขียนเศษส่วนให้อยู่ในรูปทศนิยมได้ ตัวส่วนต้องเป็น 10 ต้องเป็น 100 ต้องเป็น 1,000 เท่านั้น เป็นตัวอื่นเขียนเป็นทศนิยมเลยไม่ได้นะคะ แต่เราสามารถจะทำได้อย่างไร มาดูนะคะ อย่างเช่นเคสแรกนะคะ กรณีที่เศษ3ส่วน2เนี่ย ตัวส่วนเป็น 2 ไม่ได้เป็น 10 ร้อยพัน เราก็สามารถทำเศษส่วนเศษ3ส่วน2เนี่ยให้มีตัวส่วนเป็น 10 ได้ เพราะมันจะมีค่าเท่าเดิมด้วยการคูณกับจำนวนนับใดจำนวนนับ1นะคะคูณกับ จำนวนที่จะนำมาคูณทั้งเศษและส่วนนะคะ ดังนั้นเราก็ดูไปพิจารณาว่า2เนี่ยเป็นตัวประกอบของ 10 ไหม ซึ่ง 2 เป็นตัวประกอบของ 10 นะคะ เพราะ 10 หาร 2 เท่ากับ 5 นั่นแน่ แสดงว่าเราสามารถทำส่วน 2 ให้เป็นส่วน 10 ได้ด้วยการนำไปคูณกับเศษ 5 ส่วน 5 นั่นเอง เป็นคู่ตัวประกอบของ 10 เลยนะคะ คู่ตัวประกอบของกันและกันเนี่ยจะดีมากนะคะ เราสามารถนำคูณได้เลย ก็จะได้เป็นเศษ 15 ส่วน 10 เมื่อได้เศษ 15 ส่วน 10 แล้วนะคะ คำตอบก็จะอยู่ในรูปของทศนิยม 1 ตำแหน่งนะคะ ไข่ 1 ใบทด 1 ตำแหน่ง อ้าว ไข่ 1 ใบทด 1 ตำแหน่ง ทศนิยม 1 ตำแหน่งไปเลยจ้า ก็เอาตัวเศษมาเขียนนะคะ 1 กับ 5 นับจากขวาไปซ้ายนับ 1 ตำแหน่งพอ 1 แล้วจุดนะคะ 1 แล้วจุดจุดก็จะไปอยู่หน้า 5 ทางซ้ายนะคะ ก็จะกลายเป็นคำตอบคือ 1.5 นั่นเองนะคะ นี่ เย้ ได้คำตอบไปแล้วนะคะ สรุปข้อนี้นะคะ พบว่าเราจะต้องทำส่วน 2 ให้เป็น 10 เพราะ 2 เป็นตัวประกอบของ 10 ดังนั้นเราก็นำคู่ตัวประกอบของ 2 ที่มันทำได้ 10 ก็คือ 5 นั่นเองมาคูณทั้งเศษและส่วนนะคะ ก็จะได้คำตอบเป็นทศนิยม 1 ตำแหน่งนะคะ อ้าว ต่อไป เศษ 5 ส่วน 4 นะคะ เศษ 5 ส่วน 4 เราก็มาพิจารณาซิว่า 4 เป็นตัวประกอบของ 10 ไหมเนี่ยวิธีวิเคราะห์นะคะ 4 ไม่เป็นตัวประกอบของ 10 เพราะ 10 หาร 4 ไม่ลงตัวนะคะ ไม่ลงตัว ดังนั้นเราก็ลองไปดูว่า 4 เป็นตัวประกอบของ 100 ไหม ถ้านักเรียนมีคัมภีร์ในมือนะคะ ให้เขียนไว้เลยค่ะ ตัวประกอบของ 10 คือ 1 2 5 10 ตัวประกอบของ 100 ก็คือ 1 2 4 5 1 2 4 5 นะคะ แล้วก็ 10 10 แล้วก็ 20 20 แล้วก็ 25 25 แล้วก็ 50นะคะ 50 แล้วก็ 100 นะคะ ซึ่ง 4 คู่ตัวประกอบที่เป็นตัวประกอบของ 100 ของ 4 ก็คือ 25 ดังนั้นเราก็จะนำเศษ 25 มาคูณทั้งเศษและส่วนนะคะจะได้เป็น 5 คูณด้วย 25 ส่วนด้วย 4 คูณด้วย 25 ตัวส่วนเป็น 100 แน่นอน 5 คูณ 25 ก็ได้ 125 ส่วน 100 ไข่ 2 ใบ 100 มีไข่ 2 ใบ ไข่ 2 ใบทด 2 ตำแหน่ง ไข่ 2 ใบทด 2 ตำแหน่ง ทศนิยมนั่นเองนะคะ ก็เขียนไปเอา 1 2 5 มาเขียนนะคะ แล้วก็นับจากขวาไปซ้าย 2 ตำแหน่ง นับไป 1 2 แล้วจุดนะคะ ก็จะได้คำตอบเป็น 1.25 นะคะ คำตอบก็ตอบ 1.25 นั่นเองเนาะ ไปดูตัวอย่างต่อไปเลยนะคะ เศษ 163 ส่วน 125 นะคะ ตอนนี้นะคะ ถ้าเด็กๆมีความรู้สึกว่า โอ้โห เลขมันเยอะมากๆนะคะ ครูพุดก็จะแนะนำว่าให้เรียนมีเครื่องคิดเลขอยู่กับมือนะคะ ด้วยก็ดี อยากให้เด็กๆเนี่ยค่ะ ใช้เทคโนโลยีให้เป็นประโยชน์ ไม่ได้ว่าอะไรนะคะ เพียงแต่ว่าถ้าเข้าใจกระบวนการนะคะ กระบวนการเราสามารถนำเครื่องคิดเลขมาช่วยในการคำนวณหาตัวเลขได้ ไม่ได้ว่าอะไรนะคะ เพราะถ้านักเรียนเอา 163 หาร 125 เนี่ย คำตอบที่อยู่ในเครื่องคิดเลขมันไม่ออกมาเป็นทศ มันจะออกมาเป็นแบบทศนิยมแน่ แต่กระบวนการที่จะนำไปสู่ทศนิยมนั้นเป็นอย่างไร นักเรียนก็นำเครื่องคิดเลขนี่แหละมาใช้เกิดประโยชน์นะคะ อย่าง 125 เนี่ยจะเป็นตัวประกอบของ 1,000 หรือไม่นะคะ ให้นักเรียนลองเอา 1,000 หารด้วย 125 ดูนะคะ พิมพ์ไป 1000 หาร8 หาร 125 นะคะ คำตอบก็จะได้ 8 แสดงว่า 125 เป็นตัวประกอบของ 1,000 และมี 8 เป็นคู่ตัวประกอบของมันนะคะ ดังนั้นเราก็จะนำ 163 ส่วน 125 คูณด้วยเศษ 8 ส่วน 8 นั่นเองนะคะ นี่ได้แล้ว จากนั้นนักเรียนก็กดเครื่องคิดเลขนะคะ เอา 163 เนี่ยคูณ 8 ดู ถ้าใครที่แบบมีเครื่องคิดเลขเนี่ยใช้เป็นประโยชน์นะคะ หรือใครจะตั้งคูณก็คูณไปนะคะ คูณแล้วจะได้คำตอบคือ 103 1,304 ขออภัยนะคะ 1,304 ส่วนด้วย 1,000 1,000 มีไข่ 3 ใบ ไข่ 3 ใบทด 3 ตำแหน่ง ไข่ 3 ใบทด 3 ตำแหน่งนะคะ ก็เขียนไป 1304 นะคะ นับจากขวาไปซ้าย มีทริคนิดนึงนะคะ ถ้าเศษเนี่ยเป็นจำนวนที่มีจุลภาคนะคะ มีจุลภาคอย่างเช่นตัวอย่างนี้นะคะ ให้เอาจุลภาคออกไปก่อนนะคะ เพราะว่าไม่งั้นจะเขียนเป็นทศนิยมไม่ได้นะคะ ก็จะได้เป็น 1304 แล้วเราก็ใส่จุดหน้าเลข 3 ไปนะคะ จะได้เป็นทศนิยม 3 ตำแหน่งอ่านว่า 1.304 นะคะนี่คือการอ่านทศนิยมเลขหน้าจุดให้อ่านเป็นจำนวนปกติฐานเลขฐาน10ปกติเลยหลักหน่วยหลัก10หลักร้อยหลักพันหลักหมื่นอะไรก็ว่าไปส่วนเลขหลังจุดทศนิยมเนื่องจากเป็นจำนวนที่ไม่เต็ม1ดังนั้นจะไม่มีค่าเป็นเลขฐาน10แน่ๆจำนวนตำแหน่งที่1นะคะทศนิยมตำแหน่งที่1ก็จะเป็นหลักส่วน10เนาะ ทศนิยมตำแหน่งที่2ก็จะเป็นหลักส่วนร้อยทศนิยมตำแหน่งที่3ก็จะเป็นหลักส่วนพันดังนั้นเราจะไม่อ่านแบบ304อะไรเงี้ยเราก็จะอ่านเป็น 1.304 ให้อ่านเรียงตัวนะคะอันนี้ทบทวนให้เนาะคำตอบก็จะเป็น 1.304 นะคะนี่คือกรณีการเขียนเศษส่วนให้อยู่ในรูปทศนิยมที่ตัวส่วนเป็นตัวประกอบของ 10 100 และ 1,000 นะคะลองมาดูนะคะอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะเป็นตัวอย่างท้าทาย เศษ8ส่วน16เนี่ย16เป็นตัวประกอบของ100หรือไม่ลองเอา100หาร16ดูพบว่าหารแล้วไม่ลงตัวดังนั้น16ไม่ใช่ตัวประกอบของ100แน่ ก็ไปเอา 1,000 ค่ะ16เป็นตัวประกอบของ 1,000 ไหมนักเรียนก็เอา 1,000 เนี่ยไปหาร16ดูผลปรากฏว่าก็ไม่ลงตัวอีกก็แสดงว่า16ไม่ใช่ตัวประกอบของ100และไม่ใช่ตัวประกอบของ 1,000 ดังนั้นจะทำยังไงให้มันเขียนให้อยู่ในรูปทศนิยมได้นะคะวิธีการนะคะให้สังเกตก็ได้นะคะว่าเศษ8ส่วน16อ่ะเราสามารถตัดทอนอีกได้ไหม ตัดทอนเพื่อให้ตัวส่วนน่ะไปเป็นตัวประกอบของ10ให้ได้หรือเป็นตัวประกอบของ100ให้ได้หรือไม่ก็เป็นตัวประกอบของ 1,000 ให้ได้อย่างเช่น ตัวส่วนที่น่าจะทำให้เป็น ตัวประกอบของ10ร้อยพันก็คือน่าจะเป็นเลข2น่าจะเป็น4อะไรอย่างเงี้ยนะคะน่าจะเป็น8อะไรเงี้ยค่ะประมาณนี้ทีนี้16กับ8สังเกตดีๆนะคะถ้าใครสังเกตดีๆจะพบว่าเศษเนี่ยเป็นครึ่งของส่วน8เป็นครึ่งของ16นะคะ เศษส่วนที่เท่ากับครึ่งก็คือเศษ1ส่วน2นั่นเองดังนั้นเศษ8ส่วน16เขียนเป็นเศษส่วนที่เท่ากับครึ่งได้ก็คือเศษ1ส่วน2นะคะนี่เท่ากันเท่าเดิมนี่ ดังนั้นนะคะเราก็ใช้การตัดทอนมาช่วยก็ได้นะคะเพื่อให้เห็นภาพว่ามันเป็นเศษ1ส่วน2จริงหรือไม่ ก็จะนำเศษ8ส่วน8มาหารนะคะก็จะได้8หาร8ได้1นะคะ16หาร8ก็ได้2นั่นเอง เมื่อได้เศษ1ส่วน2แล้ว2เป็นตัวประกอบของ10ใช่ไหมดังนั้นเราก็ทำต่อค่ะนำเศษ1ส่วน2เนี่ยไปคูณกับเศษ5ส่วน5เพื่อทำตัวส่วนให้เป็น10ไง1คูณ5ก็จะได้เศษ5นะคะส่วน10เศษ5ส่วน10ไข่1ใบทศนิยม1ตำแหน่งเอาตัวเศษมาเขียนคือ5นับจากขวาไปซ้ายนับไป1แล้วจุดเลขข้างหน้าจุดไม่มีนะคะเนื่องจากไม่มีความไม่มีเนี่ยก็เลยใส่เป็นเลข0นะคะคำตอบจะได้ 0.5 นั่นเอ ง เห็นไหมคะ การเขียนเศษส่วนให้อยู่ในรูปทศนิยม ตอนแรกที่ตัวส่วนนั้นไม่สามารถทำ10 ร้อยพันได้ ก็มีการตัดทอนลงมาเพื่อให้ทำให้ได้นะคะ แบบนี้ก็ได้นะคะ เคสของกรณีแบบนี้มีเยอะนะคะ มีเยอะที่นักเรียนจะต้องแบบมีความท้าทายมากยิ่งขึ้นนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะพูดถึงเฉพาะเศษส่วนที่เป็นเศษส่วน ตัวประกอบของ 10 ร้อยหรือพัน แล้วเป็นเศษส่วนลักษณะเศษส่วนแท้นะคะ ในคลิปต่อไปนะคะ จะพูดถึงจำนวนคละบ้าง ว่าจำนวนคละจะเขียนให้อยู่ในรูปเศษส่วนหรือทศนิยมทำอย่างไร อันนี้โปรยไว้ก่อนนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ